วิถีกะเทยแก่ Eatery สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน Tsuta นะคะ ถ่ายให้ดูกันนี่ Tsuta นะจ๊ะ เป็นร้าน ขายโซบะนะคะ และเป็นร้านขายโซบะร้านแรกด้วยนะคะ ที่ได้ มิชลิน เราจะมา พิสูจน์ความอร่อยกันนะคะว่ามันจะขนาดไหนนะคะ อันนี้เห็นแปลกๆดีก็เลยสั่งไปนะคะมะม่วงพีชโซดานะคะ เฮ้ย เก๋ๆดีอร่อยนะ ได้เลยล่ะ นี่ก็มาเดินเซ็นร้านอยู่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะ อยู่ชั้น 3ความจริงก็มาเดินบ่อยนะคะ แต่ เราก็เดินผ่าน เราคงเดินผ่านนะ ขอบคุณค่ะ อันนี้ที่สั่งมานะคะ Tsuta นะคะ signature นะคะ เป็นน้ำซุปเกลือนะคะ แล้วก็เขาทำมาจากซีฟู้ดต่างๆนะคะ ตัวเครื่องเขาก็จะมีเป็นไข่ด้วยนะคะ เป็นไข่ต้มนะคะ แล้วก็จะมี หมู ซื้อบะนะ ไม่ได้ราเมง <laughs> เอ้ยโซบะนะ ไม่ใช่ นะคะ แล้วก็จะมีพวกหมูนะคะ เป็นอย่างนี้ นะคะ อันนี้เส้นโซบะของเขานะคะ ดีงามมาก ลองชิมดูเลย ขออนุญาตไปน้ำซุปก่อนนะ ดูซิว่าจะ อร่อยสมกับได้มิชลินมา4 ปีซ้อนหรือเปล่านะ ดีดี เธอเป็นน้ำซุปเกลือที่โอเคมาก อร่อยเลย ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลยดีจัง มาเส้นบ้างนะคะ ชิ้นโซบะเขามันจะมีความหนืดหนืดนิดนึงนะฮะ ไม่ได้แบบนุ่ม มันจะมีความหนืดหนืดนิดนึง แต่อร่อยครับ มาถึงไข่บ้าง ค่ะ ได้ไหมคะ แน่ว่าแล้ว <laughs> นะคะ ไข่นะลองต้มเป็นยางมะตูมจริงๆด้วย ไข่มันจะไม่ได้สุกหมดนะเป็นยางมะตูม <laughs> อร่อย สุดท้ายหมูนะคะ ดีเลยแหละ ชอบมากค่ะ ดูแล้วมันก็จะออกเค็มๆหน่อยนะคะแต่มีความหอมของตัวน้ำซุปนะคะ แล้วก็ได้หวานจากพวกซีฟู้ดต่างๆแล้วก็มี white truffle ด้วย อร่อยดี เรียบร้อยค่ะ ไม่เหลืออะไรแล้วในชาม น้ำเปล่า อิ่มจริงนะคะอ่ะใครอยากทานนะคะสัมผัสความอร่อยแบบนี้นะคะมาได้นะคะที่ Tsuta นะคะ ชั้น 3 เซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะ ไปแล้วค่ะวันนี้ อืดมากและอิ่มมากด้วย นะคะ บ๊ายบายค่ะไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้านะจ๊ะวันนี้ไปก่อนนะบ๊ายบาย